ตอนนี้เราหันกลับมาออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ ก็เลยมาเริ่มหัดวิ่ง บอกเลยนะว่ามันไม่ง่ายสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ cardio มาก่อน ตอนเริ่มต้นวิ่งแรกๆอะค่ะ มันก็คือยังสบายยังไหวอยู่วิ่งเพลินๆฟังเพลงแล้วก็มีลมเย็นๆ แต่พอวิ่งไปได้ประมาณ 10 นาทีอะค่ะ มันก็เริ่มมีอาการเหงื่อออกแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามืดนิดๆด้วย แล้วก็มีความคิดที่ว่าเออเราจะหยุดวิ่งดีไหมแล้วพอหยุดเดินอะเราต้องมาหาอะไรที่มันช่วยให้เราตื่น เพราะถ้าเรายืนเฉยๆอะเราจะไม่ลุกต่อแน่ๆ เราก็เลยเริ่มพกยาดมมิ้นท์ติดตัวทุกครั้งเลย ไม่ได้คิดว่ามันจะช่วยอะไรขนาดนั้นนะ ตอนแรกก็นึกว่าแค่ดมหอมๆ แต่พอได้ลองจริงๆแล้วว่ามันช่วยให้เรามีแรงวิ่งต่อได้เฉยเลยอะเราว่ามันช่วยให้เราหายใจลึกขึ้นด้วยแหละ แบบพอหายใจดีขึ้นสมองมันก็ดีตาม อารมณ์ตอนนั้นก็คือเปลี่ยนจากจะเลิกกลายเป็นอยากวิ่งต่ออีกหน่อยแล้ว แล้วยาดมเขาก็ใช้ง่ายมากเลยนะคะ เปิดมือเดียวก็ใช้ได้เลยแค่ดึงดันดม ราคาแค่ 29 บาทเอง แล้วก็ที่ดีคือเขามีสายคล้องคอด้วยนะ สามารถสั่งซื้อแยกได้ราคาแค่ 25 บาท หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือว่าใครขี้เกียจออกจากบ้านเนี่ยก็สามารถกดสั่งซื้อออนไลน์ได้เลย